น้ำนะคะ เป็นฟองน้ำนำเข้าจากประเทศเกาหลีนะ เป็นฟองน้ำระเบิดขี้ไคลนะคะ ตัวนี้ขัดขี้ไคลโดยไม่ต้องใช้สบู่ ไม่ต้องใช้น้ำยา
เดี๋ยว
ไม่ต้องใช้อะไรเลยเพราะในเนี้ยเขาจะผสมมาอยู่แล้วนะคะ
หยุดเอาคัด แบม
ผสมส่วนผสมที่ บำรุงผิวแล้วก็ทำให้ผิวกระจ่างใสขึ้น แล้วก็ให้ขี้ไคลกระจุยเวลาเราอาบน้ำเราก็เอาตัวเนี้ย ชุบน้ำแล้วเราก็บิด บิดให้มันหมาดนะคะ แล้วเราก็ขัด นะ แค่นี้เอง
เอาคัดคอยแบม
ออกจริงนะจ๊ะ
คัดคอยแบมได้ดิม เนาะ
เนี่ยขี้ไคลออกจริง คนผิวขาวขี้ไคลจะจะไม่เยอะ แต่มันก็ออก เพราะว่าเวลาเราถูสบู่เราคิดว่ามันออกอยู่แล้วใช่ไหม แต่จริงๆแล้วมันยังค้างอยู่ แต่ถ้าเราใช้ตัวนี้ช่วย
มิกอย่าโดนยาย
เนี่ย ออกจริงนะจ๊ะ ถ้าเป็นผิวแบบเนี้ยขัดผิวทุกวันเนี่ย
เอ้ย
โอ้โห
มิกอย่าโดนอย่าโดน
confirm นะจ๊ะว่า
ยายขาดขาดตัวเนาะ
ขี้ไคลออกจริงและขาวจริงใสจริง
ขาดไหม
อย่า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 เดี๋ยวเดี๋ยวมันกระเด็นใส่โทรศัพท์
ขอให้ถู ต่อเนื่องใช้ต่อเนื่องเช้าเย็นนะจ๊ะ ขายไม่แพงนะ ตัวนี้
ยี่สิบบาท
ขนาดใหญ่ขนาดนี้นะจ๊ะ จ้า
ยี่สิบ ยี่สิบบาท
เอ่อตัวนี้ขายไม่แพงไม่แพงเลย
ยี่สิบบาทด้วยราคาที่ขายค่ะ
นะ หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เนาะ โอเค รีวิวแค่นี้เนาะ เดี๋ยววันหน้าค่อยเอาคลิปใหม่นะจ๊ะ โอ้โห ขี้ไคลเยอะมากเลย ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีครับ